วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า I SEE YOU นะครับนะ ทำไมเสียงเพลงมันดูไม่น่ารักเหมือนภาพหน้าปกเลยวะ เฮีย กูปิดเสียงเพลงไงเนี่ยไอ้เหี้ยติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าวะ เราต้องทำอะไรอ่ะ นี่คือยังไม่รู้เลยว่าคือต้องทำอะไรนะ ดูเหมือนมีหลอดไฟว่ะ อ๋อ เป็น see you see you เหี้ยเดี๋ยวกูไปแล้วเจอกัน ไอ้เหี้ยมา see you again next time ดูเหมือนว่าเราอาจจะต้องหาหลอดไฟไปเปลี่ยนนะเปล่านี่ไงเจอแล้วเนี่ย นี่ไงผมว่าเราอาจจะต้องเปลี่ยนหลอดไฟอ๋อ โอเคดูเหมือนว่าเราอาจจะต้องหาหลอดไฟแล้วก็เปลี่ยนตามห้องครับผมว่าห้องไหนมันหลอดไหนนะ หาห้องให้เจอก็แค่นั้นเองครับโอเคแล้วมันก็จะมีไอ้ผีที่ชื่อว่า I see you โอ้ยสีเขียวอยู่นี่สีอยู่นี่ไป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  นี่ไงโอเค ก็ไม่ได้ยากนี่หว่า ไปต่อครับผมตามหาห้องอื่นๆต่อครับเฮ้ยเฮ้ยข้างหลัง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  โอเคเจอห้องสีฟ้าเฮ้ยแต่เรามันยังไม่มีไฟสีเอ้ย แล้วเราจะชนะมันยังไงอ่ะคือแบบอยู่ดีมันก็วิ่งมาไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยว่ะ มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะเอาจริงอ่ะ คือมันก็แค่พยายามเอาดนตรีมาบิ้วผม แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้น่ากลัวครับ flashlight ผมมันดูเหมือนไม่มีแสงไฟเลยว่ะ มันเหมือนมีแต่ flashlight ของคนอื่นนะดูดิ ทำไมกูไม่มี flashlight วะ อ๋อไม่ได้เปิดครับ แม่งต้องกดเปิดด้วยนะครับนะ จะรู้ไหมเนี่ย โอเค เราได้หลอดไฟสีแดงมาแล้วสวย ตอนนี้เราได้หลอดไฟมาแล้วนะ มา see you again นะ ว่าอาจจะต้องเดินไปทางนี้ป่ะดูทรงละ เพราะ What the fuck แบตเตอรี่หมดโอ้โหแม่งมีแบตเตอรี่หมดด้วย อ๋อมันกลัวไฟเหรอ โถ่ที่แล้วกูก็เปิดไฟเล่นสนุกสนานเลยครับคุณผู้ชม อย่าเปิดไฟเล่นซีซัวนะครับนะใช้ไว้ในยามจำเป็นเท่านั้น เพราะฉะนั้น ไม่งั้นแล้วก็ไอ้พวกนี้มันกลัวแสงไฟไง มันจะมา I see you อยากนอน I see you เฮ้ยเอามากดไฟเล่นทำไมอะ อะไรล่ะ ใครแม่งกดไฟเล่นมะนี่ไงสีม่วง เอ๊สวย เฮ้ยอะไรอะเมื่อกี้มันเหมือนมีอะไรขึ้นมา กลัวไฟวะสรุปมันกลัวไฟหรือมันไม่กลัวไฟวะ คือเราเจอหลอดไฟสีฟ้าแล้วต้องกลับต้องไปเอาลึกเลยแหละหลอดไฟสีฟ้าเนี่ย เดินอีกไกลเลยเพื่อน เฮ้ยอะไรอะ เฮียแล้วมึงคือแบบว่าเอาหลอดไฟสีฟ้าไปไว้สักไกลขนาดนั้น เฮียแล้วแม่งวิ่งโคตรเร็วนะครับนะ ดูดิไอ้นี่มันยังเดินช้าเนี่ยดูดิมันยังพอสนุกสนานได้นะ เปิดไฟเดินแม่งเลย ไม่รู้ว่าช่วยไม่ได้จริงๆมันไม่ได้กลัวไฟเว้ยเนี่ย มันไม่ได้กลัวไฟเว้ย ขาดอีก ตามหลังผมอยู่อะ กูได้ยินเสียง โอ้อะไรวะกูโดน AI แคมป์ว่ะคุณผู้ชม โดน AI แคมป์หลอดไฟสีน้ำเงินไปเอาไม่ได้แล้วมันวิ่งเร็วมาก ก็คือไม่มีเพื่อนคนไหนแม่งไปกับผมเลยเว้ย เหี้ยเหมือนผมต้องไปทางนั้นทางคนเดียวอะ แล้วผีแม่งก็มีอยู่ตัวเดียวตรงนั้นอะแล้ววิ่งเร็วมาก อะไรของมันซียงซียูอะไรดูดิ ดูแม่งวิ่งโคตรเร็วอะดูดิ นี่มันบั๊กปะวะเฮ้ย ว่าเป็นเปลี่ยนจากความน่ากลัวเป็นน่ารำคาญแล้วไอ้สัตว์ ใครมันจะชนะวะ ดูดิมันเดินมาอย่างเงี้ย แล้วใครมันจะชนะเกม ต่อไปเหลือสีสุดท้ายแล้วว่าผมไม่รู้ว่าห้องไหนอะแต่น่าจะเป็นทางที่ แม่พูดไม่ทันขาดคำแม่งมาดูแม่งมาลูดหมดเลย3คนน่ะรั่ววะเกมใครแม่งสร้าง AI วะ เอ้กูรู้นะเว้ย ครับ เฮ้ เอ้ยอะไรอะ เฮ้ยเป็นไรอะ อ้าว เฮ้ยเอ้ย ที่แท้ไอ้พวกที่ มันเดินเตะๆก็เพราะว่า มันเก็บหลอดไฟครบแล้วนั่นเองครับผม โอเคครับงั้นสำหรับเกม I SEE YOU ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับเพราะในที่สุดคือเป้าหมายของเราคือเราเคลียร์ครบแล้วไงคือเก็บหลอดไฟครบนะคือผมไม่ต้องการที่จะเล่นเป็นไอ้ลูกตาโตนี้หรอกนะครับนะเข้าใจไหมมันก็แค่แบบต้องฆ่ามนุษย์ที่กำลังเก็บหลอดไฟเท่านั้นเองครับโอเคถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดดิ่งจอดี้มาเตอร์ฟักเกอร์ด้วยนะสวัสดีครับ แล้ว แบตไฟฉายหมดเลยตอนนี้เนี่ย
We gonna play now, ready for the show. I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break.